าลีสกายก็เลยผมต้องเข้าไปดูแ,แลก็เลยทําให้ต้องมาชานิดหนึ่งนะครับก่อนอื่นะี้เนี่ยผมแนะนาของนายความของคุณพุมลักษณานะครับแล้วก็คุองโมน,นะครับ,บ,รนนรบก็จะมามขออนุญาตชี้แจงละเอียดเกี่ยวกับเกีย่ยวกับเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นนะครับว่า,าเกิดผลเสียหายกับคุ่มน,นะครับซึ่งในเหตุการณ์วันนั้นตุลิโมก็ไม่ไดนะ้บอกละเอียดแต่อาจจะบอกได้ไม่มากนะครับ อย่างว่าวันนี้คุณได้รับประกอบการขอความร่วมมือจากพนักง,ง,งานสอบสวนให้ไปให้ค่อยคำต่อพนักงานสอบสวนก่อนแล้วหลังจากนั้นน,ะน่ะพนันกงานสอบสวนถึงจะบอกว่าให้ประคำเสร็จแล้วถึงจะมาบอกกับนักข่าวครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรเพราะว่ามันเกี่ยวกับรูปคดีแล้วอาจจะทําให้คดีคเกิดความเสียหายได้ ภาพเราาื่องราวลงมเราก็นั่งกินกลางของกิเลยล่ะคะ่ะเสร็จแล้วก็มีอา่าคนมาบอกว่าให้พวกเรากลับแต่จริงๆเนี่ยเราตั้งใจจะกลับเลยอ่ะเพว่ามันประมาณห้าขึ้น,น,นแล้วอะค่ะใช่แล้วก็เริ่มเช็คบินกันกันแล้วอะค่ะแล้วคนผองไทเรากลับแล้วก็เ่าเขเคเตรียมตัวกันกลับเราก็เหมือนเห็นนะคะเห็นไกลๆว่าโต๊ะโต๊ะที่เกิดเหตุกับโต๊ะที่เรานั่งอะ่ะมันไกลกันะคะ่ะเราก็เหมือนเห็นไกลๆว่ามีคนชนละมุนกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรีบให้น้องๆนักแสดง กอยู่พักอีกโรงแะะรมนึงค่ะแล้วอุ้งก็เป็นคนดูแลเรื่องรถตู้ให้น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยะะให้นักแสดงชุดแรกทยอยกลับกันไปก่อนแล้วตัวโกับตัวเองก็กลับนังแะเพราะว่าเราเป็นตัวจค่ะค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์วที่เราเห็นซึ่งเราก็ไม่ได้ทร,ราบว่าเหตุการณ์ชุลมุนนะตอนนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามีใครต่อยกับใครหรืออย่างเงี้ยคะ่ะเราไม่ได้เห็นหนะังตรง ส่วนตัวหรือว่าไม่ได้มีบรากาศอะไรที่มัคยอยดีแลใช่คะ่ะเราก็เป็นปกติของเราคะ่ะการไปเข้าห้องน้ำลงไปถ้าเกิดว่าพี่กัดเขาจะไปดูแลไม่ใช่แค่เราแค่หรือคนดูแลวค,ววความเรียบร้อยมันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จุดเนี้ยเราไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะครับนะครับตอนที่เข้าห้องน้าใครเข้าห้องน้นะําครับท,ที่ตอนเข้าห้องน้ำเราเสร็จรียบร้อมันมีเรื่องจุดจุดเกิดไมเราไม่ท<ม>ราบว่าใครเข้าคะ่ะแต่เราไม่ได้เข้าเราไม่ได้เข้าพี่โต้ค่ะเราก็อาจจะเข้าแต่เราเข้าไม่ได้ช่วงเวลาที่เขามีเรื่องกันนะคะ ก็ได้ยินเสียงคุณบอลตะโกนด่าอะไรนีนะ่ตอนตอนคื่ที่โต๊ะไม่มีค่ะไม่มีไม่มได้ยินค่ะแสดงไม่ได้เกี่ยวข้องเลยว่าคือ,ค,อคือถ้าจะได้ยินที่บอลพูดดินละกันเ่ยค่ะเี่ทำก็จะพูดแค่แบบว่านื่อพาน้องเขาออกไปแค่นั้นนะคะอืจะไม่ได้พูดอะไรที่แบบคือชอดนี้มันเป็นตอนสุดท้ายตรงที่ว่าเราบอกว่าเราจะกลับแล้วเนี่ยตอนที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีเรื่องอะไรไม่ไดีเนี่ย เราเอตที่สกัดเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเราเป็นที่เราจะมาที่นี่ต่ก็คือใี่น้องตัดที่นีขอกเชียร์น้องออกไปก่อนเซร็จึ่งแล้วทีนี้เนี่ยรเรางสั้นนะอุ้มกับโบก็คือหันไปเห็นแล้วว่าน้องคนนี้เดินมาเนี่ยคือหน้าเขามีเลือดใเราก็ยิ่งตกใจว<อ>่าว<อ>่เก<อ>ิดอะไรขึ้นตรงนี้แหละแล้วเราก็เลยยิ่งรีบลงออกไปที่ลิฟต์เพื่อจะไปรอลิฟต์แล้วโบนี่แหละค่ที่อยู่หน้าลิฟเพื่อรอลิฟต์จะลงเซตต่อไป ส่วนทักกุ้มเนี่ยรอเคลียร์บินอยู่ใช่ระหว่างที่รอลิฟต์เนี่ยน้องคนนี้ก็เดินมาพร้อมกับผู้ชายสี่คนที่แบบพยุงน้องเข้ามาค่ะแล้วบอกว่ายังสถามน้องเขาา้วยทุกคนบอดคนนี้ที่ชื่อเป้นเนี่ยก็บอก ซึ่งถธอเอทำให้เรื่องนั้ไม่สามารถมาแถลงข่าวได้ก็เดี๋ยวส่วนของคุณบอลนะ้นทาหน้าสอบสวนก็ขอความร่วมมือไปให้ถ้อยคำเหมือนกันก็อาจจะต้องรอให้ถ้อยคำของพนักงานสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อนถึงจะมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งครับพกาสอบสวนตอนนี้กําลังอยู่ในส่วนของประสานกับพนักงานสอบสวนอยู่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มีการสอบกันหลายปากมากที่ขอขอความร่วมมือทั้งกลุ่ลดาราแล้วก็พนักงานในร้านอะไรต่างๆด้วยครับ ซึ Raw, ่งก en, ็ย uh ังไม่ได้แจ้งเวลาที่ชัดเจนว่าจะให้เข้าไปให้บัตรทำให้เมื่อไหร่อย่างไรครับพึ่งน่าจะประสาทจะพรุ่งนี้นะครับว่าเมื่อไหร่ทั้งแม่ที่เนี่ยเขาเขาติดใจที่หนึ่งว่าพวกที่เกิดเหตุสมบุรณ์แต่ทำไปถึงเวลาที่อยู่ในการอัพเดตข้อมูลข่าวเราเราอยู่ไหมครับคู่ช่วงนี้เขาคือการพัฒนาเมืองเราไม่เคยเรื่องเลยค่ะเราไม่เราไม่รู้เรื่องจริงๆเราไม่ติดต่อของเรา ที่เกิดขึ้นเลยค่ะว่ามีการทําอะไรกเป็นไม่พื้นถ้าถ้าท่านไปดูที่จุดที่โตที่เรานั่งจุดที่เกิดเหตุการณ์ใหญ่มากถ้าคนก็เยอะคือเราไม่สามารถจะแบบเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นในใจเราด้วยใช่ข่าวที่เอาไปพบเลยค่ะของพ่อที่มาก้แลวว็ขอบคุณมากค่ะขอบคุมากแล้วก็จริงๆต้องขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะเพราะว่าเราก็เหมือนได้ดูที่คุณแม่แบบ เราไม่ทำอะไรอะไรสักอย่้วก็คงจะมีการโดนบวกไปด้วยแต่พุ่ก็อยากให้ใช้เชืนะยาในการเจกข่าวนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเขาเดือดร้อนประสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะไร้ลยจริงๆคือเราบริสุทธิ์ใจที่จะอพูดนะตรงนี้ค่ะพุ่มอยากพูดในฐานะที่เราเป็นนักแสดงก็ไม่อยากให้ทางนักแสดงทุกคนที่เป็นอยู่ในวันนั้นเสียหายทางผู้ใหญ่ก็ต้องโดนต้องต้อันมาถึงตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรคะ พวเราเองเราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเรารู้อยู่แล้วว่าเราเควรจะต้องวางตัวยังไงทำเงิงไม่ได้เนี่ยพิเศษถ้าคนเฉลี่ยแตใส่อยากใช้เราก็ไม่เคยไม่เคยคิดแบบนัครับเกิดมันเป็นอสังเเดนกูไม่เคยเคยกกิดลงแบบจะใช้พิเศษคนอื่นอะไรระดับไหนครัถามนะครับแล้วตอนแรกคิดไงถึงไปที่ร้านเนี่ยร้านปกติแล้วร้านนี้ไปประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับทานข้าวเพราะว่าเราเราอยู่พักที่นี่ค่ะแล้วกอนเราสื่อที่เดียร์อแบบแบบตาจะไม่ได้ทานนี่มีอาหารเราก็จะไปทานร้านนั<ร>้นนปก<ร>ติแล้วค่ะรู้จัก ของร้านเลยนะจับี่นัองเลยรู้จักค่ะเจ,เจอกันเจอก,กันมาเราไปที่นั้นเราได้เจอเขาอะ,ะ๋อรู้จักเลยไปกินประจำใช่ค่ะอุ้มอยู่ก,กันมาเป็นปีเราก็ไปกันปกติไม่ได้มีอะไระคะ่ะเราจะไม่ได้ไปเห็นคุณบอลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะหลังจากที่เหมือนกับมีคนอ่านกล่าวว่าคุณบอลมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ งาุส่วนของพีบอลทีขอให้นาที่บอสนอด้ไหมคะครับผมเดี๋ยวส่วนของทีมบอลเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ปากคำากพนักงานสอบสวนก่อนนะครับหลังจากให้ประทำเสร็จแล้วเราจะอาจจะขอเรียนเชิญมาให้แถลงข่าวอีกครั้งนึ่งนะครับน่าจะววัยนี้นะครับเมื่อกี้ทางตำรวจแจ้งขอความร่วมมือในการาให้ปากคำเช่นกันครับแต่ยังไม่มีเป็นรายลักอักษขอความร่วมือทางเราก็ กำลังจะประสานกลุ่มดาราว่าใครพร้อมสะดวกที่มาได้วันไหนอย่างไรที่จะมาให้ความร่วมมือเต็มที่กับพนักงานสอบสวนค่ะึ่งพวกเราก็ยินดียินดีค่ะก็จะเล่ากันความจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเราเห็นอะไรเรารู้อะไรบ้างค่ะถึงเรื่องอาการในสตพอกของตู้เตื้อสัญญาอย่ี้มีร้านประจําท่นั่งที่สุดเลยอะไรนะคะขอพท้องตู้เตื้สัญญาเช่าของจริแล้วก็ ันที่าไม่ทำแล้วมันความรู้สึอะไรเพราะว่าเอเราไปใ้สิทธิเราไม่ได้ก็ปิดไปไรเงี้หนูไม่ได้มองว่าหนูเป็นสาเหตุของาหนูมองว่ามันเป็นเรื่องของของพนักงานหรือว่าของสิ่งที่มันเกขึ้นซึ่งเราไม่ได้อย่ดนตรงจุดั้นเราไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทําให้เขาต้องปิดร้านทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนของกระบวนการกฎหมายจะปิดหรือจะเปิดทุกอย่างกฎหมายเป็นตัวกำหนดีสื่อสื่อทอวเนาม เดี๋ยวส่วนนี like say, s, um, ้รับเรากำลังไปรวบรวมหลักฐานต่างๆกำลังมาแล้วก็ต้องมานั่งคุยอีทีว่าจะดำเนินการยังไงเพราะตอนนี้มันเกิดความเสียหายทั้งต่อชื่อเสียงและต่องานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเรากําลังรวบรวมอยู่แต่ถ้าถ้าเกิดว่าณวันนี้ได้รับรับฟังความกระจ่างไปบางส่วนแล้วก็อยากขอขอให้ี่น้องสื่อมวลชนช่วยสนอข่าวในด้านเราด้วยว่าข้อที่จริงเราเป็นอย่างไรนะครับส่วนเรื่องการคดีหรือไม่เดี๋ยวขอ ดูกันอีกทีว่าจะดำเนินการอย่างไรครับคุณผู้ครับเพที่ว่าคุณผู้พูดเมื่อปีว่าแม่โซไม่ได้พลาดทิงถึงตรงนี้เลยขอบคุณโตลงจะไปเยี่ยมเขาไหมจะเป็เยี่ยมพูดจะประเจ็บไหมจริงๆ้าไปได้ก็ไปได้เลยค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางเขาอยู่แล้วเขาอยากไปค่ะยินดีที่จะไปค่ะวันไหนเราไม่ได้กำหนดนะคะเพราะเหตุการณ์เปนอีกส่วนของคุณบอลนี้เขาได้เป็นหุ้นส่วนทางร้านมหิสกานครับคุณบอลไม่ได้เป็นหุ้นส่วนทางร้าน บริษกายจะเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านเฉยๆครับไม่มีหุ้นส่วนใดว่าเกี่ยวข้องกับบริสกายเลยไม่ทราบเวลาที่เกิดเหตุเวลาที่เกิดเหตุประมาณห้าทุ่มเศษๆนะครับประมาณนั้นครับมไม่ทราบว่าคอามมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ขออนุาตจบการข่าวนะครับในวันนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าผมขอความรูจะจากได้นรับความรู้จากคณะสอบสวนซึ่งต้องนถ้าคุณโบครับ